สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันเร็วหน่อยนะรอบนี้จะทำให้เร็วที่สุดแต่พี่น้อง ส่วนมากบอกตรงนู้นอั้นตรงนี้อั้นอั้นเยอะมากอาจารย์จะพยายามเข้าให้เร็วที่สุดแล้วให้พี่น้องได้รับเงินกันเต็มๆไม่อยากให้ได้ครึ่งราคากันแล้วนะคะ งวดนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเจ็บคอ ตาม วัยรุ่นก็พูดกันนะ <laughs> สับ ไม่พูดอะไรมากนะ เพราะว่า รอบเนี้ย งวดต่อไปเนี่ย บอกได้เลยว่าเต็ม แล้วที่แล้วเนี่ย ทำไมรู้ไหมคะ ทำไมอาจารย์ถึง มันไม่ได้ถึงล้นกระทั่งเลข รางวัลที่หนึ่ง ทั้งที่มั่นใจที่สุดเลยเนาะมั่นใจมากมั่นใจมากๆนะ ว่าข้างบนก็จะได้ข้างล่างก็จะได้ข้างบนทำไมคิดว่าจะได้รู้ไหมคะ พี่น้องอาจารย์ไม่ได้ไอ้นี่เลยนะเพราะว่าพี่น้องทักเข้ามา อาจารย์น่ะเริ่มแรกเลยคือใบนี้พี่น้องจำได้ไหมคะ อาจารย์คัดหนึ่งมาเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเลขหนึ่งนะคัดหนึ่งมาเลยด้วยความที่ชอบเป็นส่วนตัวเลยคือหนึ่ง ทีนี้ เราต้องใช้หลักนี้เป็นเกณฑ์เนาะศูนย์เนี่ยเอาไว้ท้ายหมดเห็นไหมคะ ไว้ท้ายหมดเลย ทีนี้พี่น้องทักมาว่าตัวนั้นน่ะไม่ได้นะผิดนะตัวนู้นผิดนะ พอผิดปุ๊บแก้ใหม่ แก้ใหม่ จัดหนึ่งไว้ท้ายจัดที่ตัวที่เลขที่เยอะที่สุดเอามาไว้ข้างหน้า อาจารย์เท่ากับเรียบเรียงตัวผิดนะไม่งั้นเละที่สุด รับกันเละที่สุดทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวเนาะแต่อันนี้ก็คิดว่าเรียกว่าโอเคโอเคเป็นบทเรียนได้ แล้วงวดเนี้ย อาจารย์ว่ายังไงนะ รับกันเต็มรับกันเต็มไม่ต้องพูดอะไรมากคือรับเต็มงวดเนี้ยงวดใหม่นะ ไม่ต้องพูดอะไรมากมั่นใจ คือเพราะว่า YouTube เนี่ยมันเป็นกฎอาจารย์จะพูดอะไรเกินร้อยเต็มร้อยฟันนู่นนี่จะไม่พูดแล้ว เพียงแต่ว่าใช้ความเชื่อใจกัน เชื่อใจก็เข้ามา อยากรวยก็เข้ามา อยากรวยงวดนี้เข้ามา เข้ามาได้เลยแล้วอาจารย์จะให้เร็วแล้วก็ไปหาเลขกันให้เร็วที่สุดนะ อันนี้เลขล่าง มั่นใจก็จะฟันไม่ใช่ว่าเลขมากแล้วฟันนะ มันจะมีสูตรของอาจารย์เองที่ด้วยความมั่นใจถ้ามั่นใจอาจารย์ก็จะจัดเพราะ VIP เนี่ยมั่นใจจะจัดไว้เลยดอกจันสีแดงให้จัด แต่บางคนนะดื้อรั้นจริงๆนะบางท่านบอกว่า ไม่ได้ค่ะรอบเนี้ยมันอั้นมาเลยให้เร็วทำไมอั้นล่ะคะให้เร็วซื้อเร็วได้เร็วมัน ไม่มีประโยชน์อะถ้าอั้น ถ้าคิดจะบอกอาจารย์แบบนั้นให้แบบเราท้ออะเราท้อว่าได้แล้วอะทำไมถึง ถึงบอกอาจารย์ว่าไม่ได้ไม่ได้บางคนไม่ได้ขาดทุนไม่ได้ มันขาดเพื่ออะไร5ตัว ให้หวย5ชุด VIP เนี่ย ให้5ชุดแล้วก็เล่นลองไปอันอื่น ไอตัวแดงเนี่ยสมควรที่จะได้สมควรที่บางคนเล่นตัวอื่นเยอะด้วยความที่มั่นใจของตัวเองแล้วก็เล่นที่อาจารย์ให้5ตัวเนี่ยเล่นไม่เท่ากัน ก็จะขาดทุน อันเนี้ยอาจารย์บอกเลยว่าถ้าใครรู้จักเล่นนะ ให้เสมอกันหรือว่าจะไปพิเศษตัวไหนก็ได้ใส่ไปต่างหากแต่ว่าให้ได้เสมอกันก่อน เนาะอันเนี้ยสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นงวดเนี้ย พี่น้องมั่นใจเข้ามา VIP เข้ามา แล้วก็เล่นข้างนอกเนี่ย ก็ถ้ามั่นใจตัวเองก็จัดไปเพราะว่าข้างนอกนี่อาจารย์ก็จะให้ตามเนี้ย ให้ตามที่ อาจารย์ทำแล้วรอบนี้ให้มาแล้วนะ3กับ1กับ7นะอันนี้คือหลักร้อยนะเล่น3ตัวหน้า3ตัวท้ายได้หมดเหมือนอย่างเงี้ย อาจารย์ขอดูก่อน งวดที่แล้วเนาะ104 3ตัวหน้า แล้วก็มีพวก3มีพวก7มีพวกอะไรต่ออะไรนี่แหละ ก็เข้านะ หลักร้อยนะแต่ข้างบนเข้า1ออก116เนาะ รอบนี้มี3มี1มี7อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่จัดพวกนี้ไว้ใน หลักร้อยนะคะพี่น้องก็จะได้รับเงินเหมือนเดิมรอบนี้ทำมาให้แล้วนะคะแล้วก็ ชุดคัดเล่น พี่น้องอย่าลืม ต้องการจะอะไรก็แล้วแต่แคปอันนี้ใบเนี้ยสำคัญที่สุดคือแคปใบนี้ไว้นะคะแคปใบนี้ไว้เพราะว่าติดต่ออะไรก็แล้วแต่เบอร์นี้ 0624513242 ตอนนี้เดี๋ยวอันเนี้ยอาจารย์ก็จะพยายามรับนะ รับโทรศัพท์เองเพราะว่า คุยกับพี่น้องจะได้เข้าใจกันเนาะอะไรเป็นอะไรอยากได้อะไรอยากได้เช่นเนี่ยกะปินะกะปิหวานกะปิเค็มกาแฟเนี่ยการันตีเพราะว่าทานเอง ไม่ได้เอาใครมาทดลองทั้งสิ้น ลูกหลานในตระกูลก็ทานกันหมดเพราะว่าอะไรเขาน้ำหนักเยอะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานอาหารฝรั่ง พวกฟาสต์ฟู้ดทั้งหลาย ทานเป็นแป้งทั้งนั้นไก่ทอดเอย มันฝรั่งหรือว่าสเต็ก เนี่ยเขาจะชอบพวกนี้กันมากเพราะว่าฉะนั้นน่ะเขาก็จะอ้วน ทีนี้พอลดความอ้วนอาจารย์ก็จะให้ทานเลยตอนเช้า ทานกาแฟตอนเช้า ก่อนอาหารทุกอย่างมันจะตัดเพราะว่าอะไรผลไม้หลายชนิดที่ ไปตัดพวกมันออกหมด ไม่ให้เข้าไปไม่บำรุงเลยสอดแทรกอยู่ในร่างกายได้เลยเนาะอันนี้ก็ทำให้ลดได้เยอะนะ เป็นกาแฟ coffee นะเป็นเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะ มีกาแฟไม่เยอะเท่าไหร่คาเฟอีนน้อยบางคนกลัวใจสั่น อาจารย์รดา นะคะ กลัวใจสั่น กลัวใจสั่นหรือกลัวเป็นเกี่ยวกับโรคนู้นโรคนี้รูมาตอยหรือ ไทรอยพี่น้องกาแฟเนี่ยเราทานเนี่ยโรคอะไรเราก็ทานได้แล้วผลไม้อ่ะ30 กว่าชนิดนะอาจารย์ สั่งเขาใส่มาที่แล้วขาดไปอ่ะขาดไปหลายเป็นร่วมปีอ่ะเพราะว่ามันขาดสารอาหาร2 ตัวที่มันแพงมากอ่ะ อาจารย์ก็เลยไม่เอา สุดท้ายอันเนี้ยได้มาแล้วอ่ะมันได้สารอาหารได้โปรตีนที่ เป็นคอลลาเจนหรือว่าในร่างกายเกี่ยวกับใส่ร่างกายอาจารย์ถึงเอานำเข้ามาใหม่อันเนี้ยเป็นของอาจารย์นะคะใครอยากทานก็ทักเข้ามาอาจารย์อ่ะรูมาตอยนะโรคเอ็นโรคเส้นแล้วก็เป็นคนที่ทาน กาแฟพวกกาแฟเย็นกาแฟอะไรที่ ในสรรพสินค้าในห้างในสะดวกซื้อทานไม่ได้นะนอนไม่หลับใจสั่น เป็นหลายอย่างท้องเสียต่างหากเนาะแต่อันนี้โอเคเลยเราทานแล้วน้ำหนักตอนนี้อาจารย์น้ำหนักอยู่ที่60อยู่ตามเนี้ยเดินออกกำลังอะไรเป็นอะไรไม่เหนื่อยเนาะใครเชื่อใจก็ทักกันเข้ามาตามนี้แล้วก็อย่าลืม VIP งวดเนี้ยไม่พูดมากใครอยากรวยลองกันสักตั้งอยากรวยเข้ามาทักเข้ามาแล้วรอบนี้ให้เร็ว รอบนี้อาจารย์ให้เร็วเพราะว่าโมโห อะไรไหมโมโหลูกศิษย์ไม่ทันค่ะอาจารย์อั้นค่ะเลขนู้นเลขนี้ เราเร็วอ่ะ เราซื้อก่อนอ่ะ มันจะมาทันทำอะไรเขายังไม่รู้เลยว่าเลขอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องไวเนาะอยากรวยต้องไวอ่ะ ชุดคัดเล่นนะคะยังไงต้องอยู่ในนี้เนาะปีนี้มันเริ่มแล้วนะเดือน2แล้วเข้าตลอดถ้าเข้าก็จะเข้ายาว อ่ะอาจารย์วางไว้ตรงนี้ พี่น้องแคปได้เลยนะเราก็คุยกันไปเนาะ อันนั้นก็คืองวดใหม่นะคะงวดวันที่16เดือน5ปี67นะ ออก116นะนี่งวดใหม่มีเบิ้ลมีหามเยอะนะในนี้ พี่น้องก็ไอ้นี่แล้วกันมันเป็นไปได้ทุกอย่างข้างบนอ่ะ อาจารย์ไม่พูดมากนะข้างบนนะเป็นไปได้ทุกอย่างแต่สูตรอาจารย์อะล็อกหมดอะ ต่อจะให้มาอะไรก็แล้วแต่จะไปออกนอกสถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่แน่จริงอาจารย์อยู่ไม่ได้นะ10 ปีนี่อยู่ไม่ได้นะใน YouTube เนี่ย พี่น้องโดนเขาด่าโดนเขาไล่หมดแล้วแล้วอาจารย์ไม่เหมือนคนอื่นนะ ทุกครั้ง ที่อื่นไปสังเกตเถอะเขาไม่ให้คอมเมนต์ เขาไม่ให้มาพูดคุย จะด่าจะอะไรเนี่ยไม่ได้เขาจะตัดหมดอ่ะใครด่าบล็อกใครด่าตัด อาจารย์เปิดให้หมดผิดถูกคุยกัน เราคุยกันเราทำกันด้วยซื่อสัตย์ด้วยสุจริตจริงๆนะได้เป็นได้ไม่ได้เป็นไม่ได้ แล้วทำสูตรออกมาครั้งเดียวจบนะไม่มีมานั่งแก้เอาวันนี้เลขนี้งวดวันนี้ใส่เลขนี้แล้วบางคนเข้ามาเจออันนี้อีกคนมาเจอสูตรนี้อีกคนมาเจอสูตรเนี่ยมันเป็นความที่ว่า ไม่ตรงไม่ซื่อตรงต่อกันเลยไม่ได้ อันเนี้ยชอบอันไหนอาจารย์ก็จัดไปข้างหน้าเห็นไหมคะแล้ว VIP ก็จัดไป5ตัว17ด้วยแล้วไม่ต้องกลับเลย17มี71เหมือนกันไม่ให้ 17พี่น้องได้กันทุกท่านนะคะบางคนได้ลอตเตอรี่กันเยอะนะคนที่เล่นลอตเตอรี่เนาะ อ่ะ วิ่ง3กับ7ถ้าบางคนเขาจะไม่เล่นอย่างอื่นเขาก็จะไขว้ ไม่กี่หางหรอกค่ะเนาะอันนี้ก็รวยกันไปดีใจด้วยนะดีใจกับพี่น้องด้วยรอบนี้ บอกได้อย่างเดียวว่า รอบใหม่ปัง ไม่พูดมาก ได้แน่ๆแล้วก็พรุ่งนี้ พี่น้องติดตามกันไว้เรื่อยๆกดติดตามแล้วก็ใครอยากได้กาแฟอยากได้อะไรอยากได้สูตรกำลังวันพี่น้องโหสุดปัง ใครอยากได้สูตรทักเข้ามา อยากได้สูตรหรือว่าอยากจะได้ VIP เข้ามาทักเข้ามา อาจารย์จะเป็นแผนกรับ นะคะจะเป็นแผนกรับ 2-3 วันนี้อาจารย์จะพยายามรับนะก่อนที่จะออกไปทำงาน อาจารย์ก็จะพยายามรับใครโทรเข้ามาช่วงเช้าก็จะพยายามรับ ให้พี่น้องได้คุยกับอาจารย์เองนะคะ แล้วมีอะไรเราก็จะได้อันนี้เสร็จแล้วเนาะพี่น้องแคปแล้วนะ จะได้คุยกันอยากได้อะไร มีหลายท่านบอกว่าอยากได้วิตามินซีบางทีก็ให้เบอร์โทรไว้แล้วอะไรไว้แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไม่พร้อมหรือว่ากลัว วิตามินซีเราไม่ต้องกลัวค่ะอาจารย์ก็ทานอยู่เนี่ยแต่วันนี้ยังไม่ได้ทานเลยเพราะทานกาแฟเข้าไปแล้วก็มัวแต่ทำสูตรทำอะไรให้พี่น้อง วิตามินซีอาจารย์นะบอกก่อนเม็ดจะขนาดนี้เลยใหญ่นะ แต่ว่าโปรตีนเต็มร้อยมันได้วิตามินซีเต็มร้อยอ่ะแล้วก็ค่อยๆละลายเข้าไปใน ร่างกายของเรานะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะมันจะเป็นเม็ดเล็กๆได้นิดเดียวอันนี้ไม่มีแป้ง เป็นวิตามินซีสีน้ำตาลล้วนๆเห็นไหมคะวิตามินซีอันนี้อาจารย์แกะมาเดี๋ยวอาจารย์ต้องทานทุกวันละค่ะวันละเม็ดเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยอย่าไปเชื่อใครว่าให้ทานครั้งละ อาทิตย์ละเม็ดหรืออะไรไม่ใช่นะวิตามินซีเราต้องทานทุกวันนะ มันแก้อนุมูลอิสระพวกโรคทั้งหลายพวกโควิดพวกอะไรเราต้องทานวิตามินซีแก้หวัดแก้ไอเด็กๆยังต้องทานเพราะฉะนั้นถ้าเราอายุมากเนี่ยมันเหมือนเด็กอะ่ะ มันต้องกลับไปแบบนั้นเนาะแล้วก็ พี่น้องถามเรื่องปีเสียเนาะวันนี้คุยกันยาวๆหน่อยนะตอนนี้เข้า12 นาทีแล้ว ปีเสียพี่น้องทักเข้ามาอยากได้ถามว่าราคาเดิมราคาเดิมพี่น้องราคาเดิมใครอยากได้เข้าคู่ขาดคู่ทำอะไรแล้วพลาดแล้วผิดพี่น้องจงคิดเอาไว้ว่าคนเราถ้าขาดคู่มันเคว้ง เหมือนเรามีคู่อ่ะไม่มีคนที่จะปกป้องเราคิดอะไรคนเดียวบางทีผิดพลาดปีเสียเท้าขวา คือตัวเมีย เรียกทรัพย์ ตัวผู้ปัดเป่าก้าวเท้าซ้ายอันนี้ต้องเข้าคู่ พี่น้องอย่าคิดว่าไม่สำคัญเหมือนเรานี่แหละค่ะ มีคู่คิดเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ เราต้องการแบบนั้นอยู่แล้วเนาะอยากได้ก็ทักเข้ามา ราคาคุยกันเพราะว่าตอนนี้ ประเทศที่มี ปีเสียตอนนี้เขากำลังรบกันหนักนะ แล้วเขาไม่มีเวลาโอกาสจะได้ขุดหรอก จะขุดก็จะมีปลอมๆออกมาก็เป็นหิน ออกมาจากอีกประเทศเพื่อนบ้านอีกประเทศหนึ่งอาจารย์คงไม่พูดแล้วก็สร้างมาด้วยเรซินสีเขียวสวยสดมากแล้วก็มาปลอมเป็นหยกราคาแพงแล้วคนก็เอามาทำเป็นสร้อยข้อมือ เป็นหินอันนี้เป็นหยกนะพี่น้องเนี่ยใครอยากได้ก็ทักเข้ามานะมันมีหลายสีนะเนี่ยของอาจารย์ทำเอาไว้อันนี้สีอันนี้เม็ดเล็กอันนี้เม็ดใหญ่จะคนละสีกันนะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะเหลื่อมกว่ากันนิดนึงแล้วก็ใครอยากได้เป็นปีเสียปนพวงกุญแจแก้ชงเข้ามาแล้วบางท่านยังไม่มีก็ทักเข้ามาเนาะ อยากได้กาแฟอยากลดน้ำหนักอยากหนีจากพุงยื่นก็ทักเข้ามา เพราะว่ากาแฟนี่ลดพุงก่อนเลย แล้วปีใหม่เทศกาลอะไรใส่ชุดไปพุงล้ำหน้าหน้าอกใหญ่นะแต่ว่าพุงล้ำหน้าอันนี้ก็ไม่งามนะคะเมื่อก่อนอาจารย์ก็มีนะพุง แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะแห้งกระชับด้วยนะพอทานไปแล้วกระชับด้วยนะพี่น้องแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ทำช่วยคนป่วยใครรวยแล้วอ่ะงวดนี้ช่วยอาจารย์ซื้อด้วยเพราะว่าอะไรเนี่ยอันเนี้ยกะปิหวานตำน้ำพริกก็ได้จิ้มผลไม้เปรี้ยวได้ทุกชนิดอร่อยมากๆอันนี้ไม่เค็มนะเขาเรียกว่ากะปิทำกับข้าวไม่เค็มทางใต้ล้วนๆมาจากทางใต้ใครสนใจทักเข้ามาร่ำรวยแล้วอย่าลืมนะร่ำรวยแล้วอย่าลืมเลขงวดนี้ จัดไปนะคะไม่พูดมากใครอยากได้ใครอยากรวยอยากล้างหนี้ก็เข้ามาถ้าเชื่อกันก็เข้ามา งวดนี้ที่แล้วล้างหนี้ไปแล้วงวดนี้ต้องเก็บสะสมละเงินนะคะ ตามนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะจัดเลข สูตรนะสูตรบน สูตรบนสูตรล่าง2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็เลขวิ่งพี่น้องติดตามเอาไว้นะคะอย่าลืม กดเอาไว้แคปเอาไว้มีอะไรก็จะได้เข้าบ้านเขียวคือไลน์ทักไลน์กันแล้วก็ส่งสลิปกันในไลน์ไม่ว่าจะสั่งซื้ออะไรหรือว่าทำอะไรเป็นสมาชิกก็ต้องเข้าไลน์กันอาจารย์จะแคปไลน์ไว้แล้วก็คุยกันนะคะโทรไลน์คุยกันอันนี้เชื่อใจก็เข้ามาตามเข้ามาอยากรวย เราก็รวยกับเขาได้เนาะไม่ต้องมารอ ไม่ต้องดูเขารวยนะคะ แค่ลอตเตอรี่ก็อยู่หมัดแล้ว เลข5หางข้างล่างเนี่ย เราเอาไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะ เราจะมาบอกว่าเขาอั้นเราอั้นเอาหวยอะไรก็แล้วแต่หวยออนไลน์อะไรก็แต่เราซื้อลอตเตอรี่ช่วยรัฐบาลเราได้เงินแน่ๆ5 ชุด5 ชุดก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เงินบางคนได้เป็นตั้งได้แถมข้างหน้าข้างหลังด้วยเพราะเลขอะไรเอาตรงนี้ไว้ข้างหน้า แล้วได้3ตัวหน้า3ตัวท้ายได้กันเป็นปึ้งปึ้ง เนี่ยอย่างเนี้ย ถือว่าโชคดี อ่ะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวก็ มีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาผิดถูกยังไงทักทายกันเข้ามาได้เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะ พรุ่งนี้เช้า เจอกันอาจารย์จะทำสูตรบนสูตรล่างมาให้นะคะ อาจจะได้สูตรไหนสูตรหนึ่งแล้วพี่น้องก็ จะดูออกเลยว่าเลขอะไรมันเด่นเนาะแล้วก็พี่น้องก็ไปจับเข้าคู่กันแต่ถ้าหากอยากไม่อยากทำอะไรเลยมาเข้า VIP อาจารย์จัดให้นะคะ วันนี้ขอจากไปก่อนนะคะวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะวันศุกร์แล้วทำงานอีกวันเดียวแล้วก็ได้พักผ่อนกันละแล้วก็ใครชอบทำหวยก็ทำแล้วก็ พิจารณาเอาว่า เลขอะไรจะมาเนาะ ชอบอันไหนก็นั่นเข้ามา ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดไปตามกลุ่มตามไลน์ให้อาจารย์ด้วยนะเผื่อว่าใครดวงดีจะมีโชคก็เท่ากับได้สร้างบุญให้อาจารย์ไปด้วยเนาะ วันนี้ขอจบแค่นี้ขอให้พี่น้องโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ